คนเหนียวไปไม่ได้จริง
หนึ่งสองสาม เอานอน
อืม
เอาปูก็ไม่ได้นะ
เอาไม้เบาใส่ข้าวสี่ทัน
ปูน้อยเชื่อบอกเป๊ะเปล่า
นี่ครับ
เอาบักนะ
ฮะ โทรศัพท์ทำไมตก
เชียงคา
ฮะ อย่าทิ้มลงมา
บักแหวงที่เอาไปเที่ยวกับเบสถือกระปูน้อยได้
นะ เออกระปูเชื่อบอกเป๊ะกระปู
มันเลยไปหาป่า
ถ้าการเพื่อไม่ได้เอาถุงไป
เออตอนนี้
มันจะได้บอกกระปูนั้นมีโซ่ลงกระบอก
มันเยอะไปเที่ยวเบสลองบึ้งเลย
น้อยก็นี่ก็ได้
นี่ก็หางก็ได้
อันลงเปล่าเดี๋ยวนี้ก็ได้เปล่า อันหนำมัน กระปูน่ะมันมีอึดมันมีตาย
ชอบเบิกคุณตามถึง
ลงเปล่า คือเฮือนเขาอันมีเยอะมีอึดอันนี้ ถ้าน้ำน่ะเป็นหนังให้ได้
อีแม่อันอีน่าอาจไปได้แค่มันโซน
ช่วยเราถือ
ก็ปูมาตามมา
กับตามที่มันยังหยาบเป็นละ
ชอบไปจับเนี่ย
โอ้ยตีนมันนี่ก็หลับก็หลับหลับ
จับได้
ตอนนี้ยึดไปโซนมึงคือโดนข้างห้ามกับอีกมันหนีไป
อืมนั่นละ
ปูแล้ว
มันละมีทางหนี
นั่งเห็นเขาบึงก็หนีได้เลยแต่ทางกัน ถึงไปแล้วบ้านแล้วกลับ
มันก็มีตายนะเว้ยถ้าไม่ได้เอามือมันหดขึ้น
ไม่ได้ตายที่อยู่ของเก่าเหรอ
ตายครับจริง
อยู่หามันคือแบบย้อน
เห็นไหมนี่ ทางนี้เดี๋ยวคอมันจะหมุน อะไรเนี่ย ฮะ เอาไหมขุบไหมนี่ เอาไหม เอาไหม ไม่บอกไม่เอาไหมนี่ เธอไม่เอาไหม เอาไหม เอา
เอามันตอดเลยเว้ยมันเบะมือเอานะ
เอาเอาเอา
เอา
ตัวน้อยมัน
บายสิ บายได้ไหม
มันตอดอีน้อยมันละตอดอีลาน่ะ
กลัว
หอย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 
ละมันเห็นแล้วมัน
เอาไม่หอยนะ ไม่อยากเลย รู้ไหมหอยน่ะ เราเรียนเล่นเช่นดีเลย
มันยาน
นี่นี่รู้นี่
มันยันตอด
อีปูนี่เอาไหม เอาลงมาวางไว้นี่นี่
เอาลงแล้วเราให้มันอยู่ในน้ำน้ำน่ะมันอยู่ในน้ำมันจะตายแล้วน่ะ
จะไปไหมไปหาจับหอยจับปูน่ะ
มันจะตายนะ
เธอจะไปเอากับยายไหม
ไปไหนมันมีใครนะเว้ย
เขาไม่น่าจะสบายไม่ได้เล่นไปเล่นมาหรือเปล่า เล่นไปเล่นมา
คนคือ
ก็ยินดี
จะอมทำไมนมน่ะ เห็นไหมปูน่ะจับไหมนี่
ไม่เหรอ
กลัวไหม เอาไปเก็บแล้วนะแม่เอาไปเก็บแล้วนะ เอาไปเก็บแล้วนะปูอะ
แม่จะเก็บไว้นะปูน่ะ
ไม่เก็บแล้วเอาไว้ทำไมอ่ะ
เก็บไหม
เก็บแล้วนะ
อีน้อยนอนปีมันอีก วงวงอยู่
ผมมันเดินกันปนไปเลยดำปูเขาว่า น่ะ นี่เลย
มันเคยกิน
บ้านเลยแบบ
อ้วนมันเขาไม่กิน
ฮะ
มันมาก็เรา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 จะให้นมมาเลยเรา ไม่กินก็ได้ กินไปเสียครับ
อืม
นานนานนานเห็นไหม
ตัวน้อยมันเออ
หอย
หอย
หอยลูกหอย
จะกินไหมหอยมันไม่กัดดอกหอยน่ะ
มันกัดอีกิน
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดไม่กัด
หอยไม่กัด
จะเอาไปใส่มัน เอาไว้ตรงนี้เนาะ
มันหนามันเกาะอยู่นั่น มันมาเบิ่งแล้วมันเห็นมันว่าหอย
อ่ะกินนมจ้ะ
กินแล้วเอาไปเก็บนะขวดนมนะมันจะท้องเสียนะอย่าเอามากินอีกนะ
กินให้มันหมด
ท้องมันจะเสียนะนมน่ะ
กินให้มันหมด
กินแล้วเอาไปเก็บนะลูกนะ
สมแตบนอนกินเลย
มันเต็มท้องมันแล้วล่ะ
จะนอนไหมนี่นอนนี่ไหมนอนกินไหม
สบายเนาะหมาถ้าก็ไปนอนบ่กิน
กินอิ่ม
อืม
อาหารหลาย
นั่นล่ะ
อาหารหลาย
มันก็ มันก็สบายนะกินอิ่มแล้ว
มีเห็นมันเลยเนาะช่องขาไข่ดับมาเนาะ
ตัวเลย
ตัวน้อยก็โกนพยายามเมื่อเช้าเนาะมันเยอะแล้วก็
โอ้ยหนักมันเป็นผลแล้วไม่เห็น
กินแล้ว น่ะ อ่ะมันก็กินอิ่มแล้วมันก็นอนอยู่
ก็เธอมานอนอยู่หันละโอ้ได้แห้งเด้อ
ปกติ ปกติมันเอามาเล่นๆละลัดมันกินอิ่ม ตีนไข่ตีนไข่
ไม่ลมเลย ลม
เย็ดเลยเออ
เอาไหมกินไหมอันนี้กินไหม เอาไหมข้าวไม่กินเนี่ย เอาเอาไหม เอาไหม น้ำอ่ะน้ำหนูไว้ไหนไม่เอาออกมาให้เลยขวดน้ำหนูวางอยู่ตรงไหน
มันไหวหรือว่าไม่กิน
นะ อ่ะเดี๋ยวแม่หาให้เอาไหม
เอาอีก
เอาไหม ไม่เอาอ่ะเอา
กระตุนหัว
เอออีนั้นก็เห็นอีนี้ก็อีนั้นก็กินน่ะ แล้วก็มันก็จะเป็นของตัวเองนั่นแหละ ของคนอื่นมันจะเป็นของตัวเอง อีนี่มันไม่รู้
บ่พุ่นก็ไม่ได้อยู่บ่เฮิรนคือเฮิรนแล้วน้อยซ้ำ
ได้แล้วก็เป็นน้อยอีน้อยไปเลยอีผู้หนึงปีนึง
บ่
หน่อยก็นึง
เออผู้ชายปีนึง
อยากมันมีคือมาดิน
นี่นะนี่ ต้มมาม่านี่กินไหมนี่ข้าวไม่กินนะเอาไหมนี่
อืม
ฮะใส่กล่อง
ความเต็ม
ใส่กล่องด้วยนะนี่
กินไหม
อยู่นี่นะเดี๋ยวหนูมากินนะ เอา เอาไว้นี่นะนี่ ดูนี่ พูดด้วยนะ
บอกให้ฟัง
เอาไว้เอาไว้อยืดเสาคนละแม่
เงินน้อยๆนะเขาไปซื้อละป่า
อืมนั่นแล้ว
ชวนป้าเนี่ยดีๆก็สองสามบาทก็พอ อีปู่สิ
ผักวีอะไรก็
เพื่อป้า
ในเต้ก็ไม่เอา
ว่ามันนุ่นเอามาคือเดี๋ยวมันนุ่นสูง มันนุ่นเอามาคือเดี๋ยวเอามันละโตสุด คือสุดนี่ ตัวเดินมากับติดตามมันจะมันละตาย ก็ปู่นี่นี่ยังว่ามันไม่มันเออสิ
เช่ช่วยนี่
เดือนหกนี่ก็ออกลูกออกไข่ลูกกันเลย
ตับมะฮุ่งเนาะ กินกับ
แล้วมันมีปิดนะเลยมึง
นี่ล่ะ
โยนที่บ้านทำไม่ได้ขายเลย ตับมะฮุ่ง บ้านทำ
ตั้งกีไหนอีทุ่ม
จุกละร้อย
น่าเจ็บดีเลยแบบนี้เลย
สุกละร้อย
โอ้ตำปูตำหัว
อันทะเล
ตำทะเล
ไปซื้อมากินดูแซ่บอยู่
นี่มันไม่ได้
โอเคจอดที่อันนี้นะฮะนะครับ
จ้ามาอยู่บ้านเฮาเลย
ได้ผลตำรวจแล้วบอก
เอาผัวเขา